ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียมาพบกับบีอีกแล้ว ตอนนี้นะคะก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ อากาศนะคะก็เย็นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้า องศานะคะ วันนี้เมฆเยอะมากเลยค่ะฝั่งนู้น ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขา วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็รถลาไม่ค่อยจะมีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ บีจะพาเพื่อนๆนะไปบ้านใหม่กันค่ะ
Good morning.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบ้านใหม่กันนะคะ ไปชซีเดซิเชีย
Gehen wir, Schatzi.
ไปจ้า <laughs> กำลังจะเดินทางนะคะ ไปบ้านใหม่กัน <laughs> ไม่ได้ไปหลายวันแล้วค่ะ วันนี้ดีใจนะ ที่จะได้ไปบ้านใหม่นะคะ <laughs> เดี๋ยวบีจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเออแฟนบีนะคะ สามวันอะไปทำอะไรบ้าง Bitte schön <laughs> ตัวนี้ warte warte เชิญค่ะ ไป <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วีนสิบหกจ้ะเพื่อนๆ เอ่อ Welches Auto fahren wir
Bus.
โอเคครับ ไป
Städten, Schatzi.
จ้า อากาศตอนนี้ก็ประมาณ เก้า องศาค่ะเพื่อนๆ อุ้ย มีหมาข้างหน้าโทนี่ Warte โทนี่ Warte
Da. Du musst den Toni an die Leine nehmen.
คิดว่า
Dann kommt der Trottel.
โทนี่ Sitz Warte โอเค
Nicht drücken, nicht drücken.
<laughs>
Ja, so. Ja, jetzt ist er schon weg.
อ่ะ so <laughs> นี่ค่ะอากาศตอนนี้นะคะ เมื่อเช้าเนาะมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
Komm mal.
มีเมฆนะคะ แต่ตอนนี้น่ะ อากาศแดดดีมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> นี่จ้ะบีก็แบบใส่ชุดเสื้อผ้ากันหนาวแล้วเนาะเพื่อนๆ yes เกมมา <laughs> ตรงนี้มันย้อนแสงนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้มืดๆนะเพื่อนๆ ไปจ้าเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ในการเดินทางของเราวันนี้ นี่จ้าเราสองคนก็ใส่เสื้อหนาวกันแล้วค่ะ อากาศเย็น <laughs> ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้า วันนี้นะคะเพื่อนๆที่วีนนะเขาก็จะมีการเออเขาเรียกอะไรไปลงคะแนนนะคะ เลือกเออพรรคการเมืองนะ ที่นี่นะคะเขาก็เป็นเหมือนกันนะเพื่อนๆเออมีพรรคการเมืองที่แบบว่าช่วยเหลือคนเขาเรียกอะไรคนอพยพ แล้วก็มีนักการเมืองที่เออเขาอยากไล่คนอพยพอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆมันมันมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวพี่จะให้ดูคลองตอนนี้นะคะ น้ำเยอะอยู่นะ แต่ว่า อุ้ยมองไม่เห็นซะแล้ว <laughs> เห็นไหมเอ่ย มองไม่เห็นเนาะไม่ค่อย เห็น
Das ist zum Beispiel ein Kanal.
อ่าฮะ เป็นคลองจากเพื่อนๆ เป็นคลองที่เขาแบบระบายน้ำออกจากเมืองนะคะ ในเมืองเขาอย่างเงี้ย เพราะว่าบ้านเขามันก็จะเป็นเขาเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เวลาที่เขาปลูกบ้านเขาก็จะมีชั้นใต้ดินอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาที่เออฝนตกหนักๆอย่างเงี้ยค่ะ น้ำนี่ก็จะแบบสูงขึ้นมานะคะ ตรงคลองนี้นะเขาก็จะระบายน้ำนะคะ แล้วก็จะมีด้วยบางที่ที่แบบว่าน้ำท่วมขังนะคะ ก็เหมือนที่เป็นข่าวอะไรเพื่อนๆ มันก็จะท่วมชั้นใต้ดินนะคะ เขาก็จะมีมาตรการแบบว่าเอ่อมีไดโว่นะดูดน้ำออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นี่นะคะเขาช่วยเหลือกันเร็วมากเลย ก็พอเวลาเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเขาก็จะมีเอ่อ Feuerwehr นะคะเขาก็จะมาช่วยแบบดูดน้ำออกช่วยทุกอย่างเลยเพื่อนๆ มันก็จะแบบเคมเร็วอ่ะมาเร็วแล้วก็เคมเร็วนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เอ่อ ก็จะมาพูดเรื่องไอ้พรรคการเมืองต่อนะเพื่อนๆ ก็คือว่า คือเขาก็คือบ้านเขาก็มีเหมือนเหมือนบ้านเราแหละ แต่ว่าที่นี่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองที่เขาแบบว่าไปช่วยคนอพยพนะเพื่อนๆ คือเอ่อคนพวกที่เขาอพยพมานะเพื่อนๆเขาเห็นแก่ได้ไงเขาอยากได้เงินเขาอยากได้สวัสดิการในการช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วทีนี้พอแบบเขาไม่อยู่งานเขาไม่ได้ทำใช่ไหมเงินเขาก็ได้เอ่อได้เยอะนะคะ ต่อเดือนอย่างนี้ค่ะ แล้วได้อพาร์ตเมนต์ฟรีได้หลาย ๆ อย่างฟรีมาก ๆ แฟนบีเขาก็เป็นคนที่เกิดที่นี่นะคะเขาก็จะไม่ค่อยชอบคนพวกอพยพนะเขาก็เพราะว่าเออเขาต้องทำงานแล้วก็เสียภาษีนะครึ่งหนึ่งเลยนะ เงินครึ่งหนึ่งนี่คือแบบเอาไปช่วยคนอพยพ แล้วพอคนอพยพนะคะมาอยู่ที่ประเทศเขาอย่างเงี้ยงานการไม่ทำนะคะ เป็น คนไม่ดีแล้วก็มาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบไม่ค่อยชอบนะคะที่นี่ก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะ เออ แฟนบีเขาก็จะเลือกสีน้ำเงิน คือเขาจะ คือเขาน่ะจะทำเพื่อแบบคนที่อยู่ออสเตรียโดยตรงนะคะ แล้วก็จะมีพรรคการเมืองหลายๆพรรคที่ว่าไปช่วยคนอพยพอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเขาจะชนะหรือยังไงเดี๋ยวบีจะมาเล่าต่อนะคะ ว่าถ้าเกิดว่า เขาลงคะแนนไปแล้วนะคะพรรคไหนได้อะไรอย่างนี้ก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ค่ะดูสิเพื่อนๆอากาศดีท้องฟ้าสีสวยมากๆเลยตอนนี้นะคะบีก็กำลังอยู่บนทางด่วนจ้าเพื่อที่จะเดินทางไปสเตอร์ซิ่งค่ะ แฟนมาตัดต้นไม้ตรงข้างหน้าบ้านนี่นะคะบีก็จะถอยหลังเข้าไปนะเพื่อนๆ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีจ้า มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นึกว่าจะไม่ได้มาแล้วค่ะ เพราะว่า แฟนบีนะคะไปทำธุระหลายที่นี่ มาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงนะนี่ <laughs> ไม่ได้มานานค่ะเพื่อนๆ แฟนบีกำลังไป แฟนบีกำลังไปไขกุญแจ โอ้โห แอปเปิลร่วงอีกแล้วค่ะ ร่วงเต็มเลย ป่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่า เขาทำอะไรกันบ้างตอนที่เราไม่ได้มา โอ้ย แอปเปิลร่วง อาโซ แฟนบีมา มาทำอะไร อือหือ ไป โซ นี่จ้า อ๋อ นางขัดสี ตรงนี้ออกแล้วเดี๋ยวนางก็จะทาสีใหม่นะคะ
Das wird erst zuerst
หืม
grundiert mit einem Mittel, das die nächste Farbe hält. Aber dann wird es geschliffen.
อืม
Vorher, dass das wirklich schön gemacht ist, nicht nur psch.
อ๋อ อืมโอเค โซนางก็เลย นางปูกระดาษนะคะ แล้วนางก็ทาสีใหม่ ตอนนี้เพิ่งแบบรองพื้นเองเพื่อนๆ เดี๋ยวนางก็จะทาสี โซ โอเค นะคะ นางก็เออนั่นแหละเพื่อนๆ มันเป็นงานแบบไอ้นี่เนาะ ละเอียดนิดนึงเนาะ นางก็คุม พยงพยางแล้วนางก็ นี่นะคะ ทาสีจากเพื่อนๆ อืม ก็จะพากันเริ่มทำเอ่อห้องนี้ก่อนนะคะ ห้องนี้เราจะทำเป็นห้องนั่งเล่นนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันใหญ่ดีนะคะ ตรงนี้นะ ก็เออแฟนบอกว่าถ้าทาสีเสร็จแล้วมันแห้งมันอะไรดีก็สามารถที่จะซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์พวก ไม่ได้ซื้อแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรหรอกเพื่อนๆก็ซื้อไอ้พวกโซฟานะคะ เป็นรูปตัว L เอามาวาง แล้วก็ทีวีอ่ะ หลังจากที่เสร็จนะคะ เอ่อ เสร็จห้องนู้นแล้วแกก็จะมาทำห้องนี้ต่อนะ ห้องนี้เราก็จะทำเป็นห้องนอนนะคะ เป็นแบบ ห้องนอน นะเพื่อนๆ ก็จะทาสีใหม่เหมือนกันนะคะ ดู อันนี้แฟนเราก็ไม่ชอบสีเขียวนะ เขียวอือเลยนะ แกก็เลยไม่ ไม่ชอบนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆนี่แหละมา มาดูนะคะว่าเป็นยังไง บีก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาหรอกนะเพื่อนๆ ก็นี่นะคะ พอทำห้องนู้นเสร็จนะคะ เขาก็จะมาทำห้องนอนห้องนี้ค่ะ นะ พอทำห้องนี้เสร็จนะคะ เราก็จะมาทำ มาทาสีมาปรับปรุงห้อง เอ่อ ห้องครัวจ้ะเพื่อนๆ โอ้โห ที่แรกนางบอกว่าตู้เย็นมันใช้ไม่ได้นะคะ นี่นาง นางมาดูไฟสายฟุงสายไฟนางต่อแล้ว อือหือ ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเสร็จห้องนึงนะคะ แล้วก็จะย้ายมาทำห้องนี้นะคะ แล้วก็ถึงจะมาเป็นห้องเอ่อนี้นะคะ ห้องครัวค่ะเพื่อนๆ ก็จะทำชั้นนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ถึงจะขึ้นไปทำข้างบนค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนั้นอ่ะบีมาไอ้นี่ให้แล้ว บีมากวาดหยักยงหยักใยอะไรให้เขาแล้วนะคะ ก็เลยเออ ก็เลยทำงานง่ายหน่อยเนาะ เพราะว่ามันก็สะอาดไปอยู่นะคะ ส่วนประตูนะจ๊ะ ประตูเราก็จะเปลี่ยนนะเพื่อนๆ เราจะเปลี่ยนประตูนะคะ เปลี่ยนทุกห้องเลยนะดูนะ อันนี้ก็เป็นห้องข้างบนนะคะ บีก็จะเอาไว้รับแขกค่ะ เวลาแบบญาติพี่น้องมาหรือเพื่อนฝูงมานะคะ ก็มานอนนะคะที่นี่ได้เลยข้างบนนะ นี่ข้างบนมันจะเป็นสองห้อง ห้องนี้ก็ ห้องนี้กับห้องนู้นก็จะกว้างพอๆกันแหละเพื่อนๆ บีก็ขนของขึ้นมาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ก็แค่วิวมันต่างกันเฉยๆนะ ห้องข้างบนมีสองห้องนะคะ ส่วนตรงนี้บีก็เคยบอกไปแล้วเนาะว่าเดี๋ยวแฟนบีนะคะ เขาก็จะมาทำเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ทำห้องน้ำไว้ข้างบนนะคะ มันก็กว้างดีมากๆเลยนะ ทำห้องน้ำนะคะ เป็นห้องใต้หลังคาแต่กว้างมากเลยนะคะ ทั้งกว้างทั้งยาวนะคะ แฟนบีก็จะมาทำนี่จ้ะก็จะประมาณนี้เพื่อนๆนี่นะคะ เราก็จะเปลี่ยนประตูใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าของเก่ามัน มันเก่าแล้วนะคะ ออกไปจ้า <laughs> น้องโทนี่ค่ะวิ่งให้ผ่านเลย <laughs> นึกว่าลูกบอล นึกว่าลูกบอลค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> เรามาเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขา ดูเพื่อนๆแอปเปิลร่วงเสียดายมากเลยลูกใหญ่ๆ ถ้าได้มาอยู่ก็จะได้เก็บทำน้ำผลไม้นะคะ บีมีหม้อนะ ที่ว่าเขาทำน้ำผลไม้โดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราไปไปมาๆแล้วก็มันเป็นช่วง เอ่อ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ หน้าหนาวแล้วจ้ะเพื่อนๆ <laughs> แอปเปิลก็ร่วงใกล้จะหมดละ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ พาชมอาณาจักร <laughs> อาณาจักรที่เราเช่าเขา <laughs> นี่ค่ะ นี่ นะคะ อีตรงที่ขาวๆนี่นะ ที่หญ้ามันขึ้นสูงๆน่ะ เป็นพื้นที่ของเราหมดเลยเนาะ ตรงนู้นก็จะแหลมไปนะคะ ตรงนี้นะคะ จนไปถึงสุดตรงนู้นเลย ตรงขาวๆตรงนู้นแหละเพื่อนๆ ตรงถนนเลย เริ่มมาแต่ถนน นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปลูกผัก ปลูกอะไรได้เลยนะคะ อากาศเย็นมากเลยนะเพื่อนๆ ก็นี่แหละค่ะ จะประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวบีจะไปถามแฟนบีก่อนว่าให้บีช่วยอะไรไหม อันนี้มันคืออะไรอะโซ น่าจะเป็นแอปเปิลที่มัน ที่มันร่วงแล้วก็เอามากองไว้ตรงนี้เพื่อนๆเสียดายเนาะ เห็นผลไม้พวกนี้แล้วเสียดาย ดูนี่ <laughs> นึกว่าลูกบอลค่ะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ไม่ได้มาแบบว่าทำอะไรเป็นจิตจลักษณะนะ เพราะว่า เอ่อ มาช่วงเย็นแล้วค่ะ มาแบบว่าตอนเช้า ออกมาจากบ้านก็แบบลันล้ามาก คิดว่าจะได้มาแบบทั้งวันแล้วก็ทำงานนะคะ ที่ไหนได้แฟนบีไปอัมสเตอร์เทนนะคะ ไปต่างเมืองไปอีกเมืองนึงนะคะ แล้วก็นี่แวะมาที่บ้านนะคะ แวะมาแป๊บเดียวแล้วก็ เดี๋ยวไม่รู้ว่าว่าว่าเขาจะทำอะไรบ้างนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ เอ่อ มากันทั้งวันนะเพื่อนๆ มันก็เลยไม่ไกล มัน มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอ่ะไม่มีเวลานะคะ ทั้งวัน เพราะว่าถ้ามันมีเวลาเยอะๆ เราก็จะได้ทำหลายอย่างใช่ไหม แต่ถ้ามาแป๊บเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะเพื่อนๆ เอาละจ้าก็คลิปวิดีโอนี้นะคะวีก็เอ่อ เข้ามาทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าเออบ้านเรานะคะไปถึงไหนกันแล้วนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วย นะคะ เดี๋ยวบีก็จะมาอัปเดตเอ่อเพื่อนๆนะคะ อยู่เรื่อยๆนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีไปก่อนนะคะ สวัสดี Auf Wiedersehen <laughs>